สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกียรติมีไว้สำหรับคนที่มีเกียรติ ก็สมเกียรติไงปลอน่าเบื่อกับเกียรติที่จอมปลอมจัง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ของทนายถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าระวังคนบางคนจะไม่ให้เกียรตินะครับ ถัดมานะครับบอกว่าค่ะถึงใครจะไม่ให้เกียรติเราแต่เราให้เกียรติเขา ก็เท่ากับเราให้เกียรติตัวเราเองค่ะถัดมานะครับบอกว่าค่ะเรารักนับถือท่านทนายสมเกียรติมากถึงแม้เพิ่งจะติดตามท่านทนายมาได้เกือบปี ดูออกว่าท่านเป็นคนดีค่ะและให้เกียรติยกย่องท่านทนายสมเกียรติค่ะ ท่านคือทนายของประชาชนโดยแท้จริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าทนายแกให้เกียรติทุกคนครับผมรู้จักกันมานานถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะท่านทนายเกียรติมีไว้กับคนที่มีเกียรติและคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายสมเกียรติพูดถูกท่านไม่เคยพูดดูหมิ่นคนอื่นไม่เหมือนทนายบางคนที่มีศีลแค่พูดออกจากปากว่าสวดมนต์ทุกวันเดินจงกรมเป็นนิจนั่งสมาธิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แต่ทำไมเหยียดหยามซ้ำเติมคนที่กำลังจะจมน้ำได้ลงคอถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่า ให้เกียรติตัวเองคือการ ให้เกียรติผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นก็คือการให้เกียรติตัวเองแล้วจะดีเองครับถัดมานะครับบอกว่า เกียรติมีไว้สำหรับท่าน คนที่ น่าให้เกียรติแต่เกียรติมีไว้สำหรับคนที่น่ารังเกียจหรือพวกที่มีหัวไว้ ตั้งบ่าค่ะ คุณทนายเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ระวัง อกหักเด้อท่านบางคนชอบทำเด่นจนลืมให้เกียรติถัดมานะครับบอกว่าสู้ค่ะท่านทนายรักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมอบความสุขให้ประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของเฮียเด นินนาคาซึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอโดยพูดในคลิปไว้ว่า ทนายที่เท กับทนายที่ไม่รับเนี่ย เขารู้จักกันพูดแค่นี้แหละ แล้วก็ทนายมีเยอะประเทศไทย 80,000 กว่าคน ไม่ต้องเสียใจ และทนายออกมาบอกว่าลุงรับบริจาค ผมจำได้ว่าตอนน้องแอปเปิลเสียเนี่ย ไม่ใช่ลุงนะ ที่ไปโพสต์รับบริจาค ในเพจมุกดาหาร ส่วนทนายชุดแรกที่มาทำคดีให้ลุงก็ให้เปิดรับบริจาคครับเข้ามูลนิธิ ผมถามว่ามันต่างอะไรกัน ลุงไม่ได้เปิดรับบริจาคเลย2 ครั้งแรก ในอดีตตอนน้องเสียก็ไม่ใช่ลุง ตอนมีทนาย มีชุดทนายก็ไม่ใช่ลุง ใครเห็นด้วยแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ควรจะช่วยชัยพลไหม เห็นด้วยกดตองหนึ่ง ถูกไหม ยายโบนัส แค่นี้ก็รู้แล้วว่าลุงไม่ผิด พวกคุณมาหาแดกกับชีวิตลุง ชัดๆเลยอ่ะ ใช่ไหม พี่คำพา แม่คำพา มอมแคกแคก คุณมาหาแดกกับน้องแอปเปิลกับลุงชัดๆเลย ดันออกมาพูดเมื่อวานนี้ว่าลุงมีแผนเหนือเมฆที่จะมาเอาตังค์เขายังไม่ได้รับบริจาคเลย บอกว่าลุงมาเหนือเมฆจะเอาทนายคนนี้เพราะอยากรับบริจาค อดีตไม่เคย นอกจากสร้างปู่ ซึ่งก็ไปจ่ายภาษีเรียบร้อยแล้ว กับสร้างพื้น เพราะลุง1,000,000%แล้วก็ไปว่าคนอื่น คุณจำไว้เลยนะ คนที่มันไปด่าคนอื่นน่ะ ว่าคนอื่นน่ะ มันเคยทำ พูดได้เป็นฉากเลย สมองมันก็คิดแต่เรื่องนั้น ใครเห็นด้วยกดตองสอง นี่ผมว่าทิ้งลุงไม่ได้ ผมน่ะ มีปัญญาพอสมควร คุณพูดอะไร ผมไม่เคลิ้ม และบอกว่าจะประหารชีวิตลุง ประหารบ้านพ่อคุณเหรอ ประเทศไทยไม่มีโทษประหารชีวิตตั้งนานแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลวงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ใครบ้างที่เห็นศพน้อง 12 พฤษภาคม 63 คดีน้องชมพู่หาย 11 พฤษภาคม 63 และตายมีเงื่อนงำ จนถึงวันนี้มีการจับเพื่อโยนความผิดให้ลุงพล ทั้งที่คนทำความผิดอยู่ในบ้านหลังใหญ่ คนเห็นร่างน้องในบ้านวันที่ 12 พฤษภาคม 63 คือพ่อแม่น้อง ซึ่งต้องรวมพี่สาวน้องด้วย ยายสมควรก็คงรวมตาชาญ ส่วนลูกตาชาญคนอื่นก็น่าจะเห็นเพราะบ้านใกล้กัน ส่วนบ้านลุงป้าห่าง 400 เมตร จึงไม่รู้เรื่อง 14 พฤษภาคม ยายสมควรพูดห้ามไม่ให้พ่อแม่น้อง ขึ้นเขาไปดูศพลูกว่า อย่าไปเลย พ่อมันก็ช็อกอยู่แล้ว เมื่อเห็นศพน้อง คือพ่อเห็นศพน้อง ข้างล่างมาก่อน ซึ่งยายที่อยู่ตรงนั้น จึงเห็นตอนพ่อเป็นลม ส่วนแม่น้องก็ไม่ให้ขึ้นไปดูโดยอ้างว่าเขาสูงนะ ทั้งที่ยังไม่มีใครรู้ว่าร่างน้องอยู่บนเขาที่สูง แต่จะไปถวายเป็ดไก่แก่หมอดู ทั้งที่เคยพูดว่าไม่เชื่อหมอดูและไสยศาสตร์ นอกจากนั้น แม่น้องยังโพสต์ Facebook ว่าน้องตายวันที่ 12 พฤษภาคม ดังนั้นคนที่รู้ว่าน้องตายจึงมีมาก แค่คนกดไลค์รับทราบในโพสต์ก็ 116 คนแล้ว มีคนเขียนข้อความแสดงความเสียใจ 15 คน เรื่องแดงขนาดนี้ กรมตำรวจเมืองไทยยังกล้าจับลุงป้า เป็นผู้กระทำน้อง คงมีกรมตำรวจแห่งเดียวในโลกที่ทำได้ เหตุที่ใช้ชื่อกรมตำรวจ เพราะสุวัฒน์นายใหญ่คุมคดีนี้ ถ้าละอายใจกันก็ยอมงอสารภาพ และเอาคนผิดตัวจริงมาลงโทษ ซึ่งเห็นและรู้ข่าวตั้งแต่ 12 พฤษภาคม เกิน100 คน รวมทั้งยายกะตา หลักฐานพิรุธอื่นๆยังมีอีกเพียบเลยท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ยอมงอดีกว่าไหม ศักดิ์ศรีตำรวจจะได้เหมือนเดิม สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทางทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลท่านได้พูดไว้ดังนี้ครับ มุมมองในรูปแบบการทำงานคดีเนี่ย ทนายสมเกียรติมีมุมมองในการทำคดีนี้แบบไหนอย่างไร คำถามนี้จะส่อแววไหมครับ ซึ่งทนายสมเกียรติได้ตอบดังนี้ คืออย่างนี้ ตอบได้เท่าที่ตอบ คำถามเขาถามมา ถ้าไม่ตอบ เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าไม่ให้เกียรติผู้สื่อข่าว ผมว่าคดีนี้ทำคนเดียวไม่ได้ ยังไงก็ต้องมีคณะ ไม่ว่าท่านใดนั้นจะมารับก็ต้องมีคณะเข้ามาทำงาน คดีนี้ถือว่าเป็นคดีพิเศษก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีการต่อสู้กันแบบปกติ เนื่องจากมันเป็นการต่อสู้กันในโซเชียลด้วย แล้วก็สู้กันในลักษณะองค์กรบางอย่างด้วย เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆถ้าใครมาเป็นทนายผมก็ยอมรับว่าเหนื่อย มีบางคนบอกเชียร์พี่ทนายด้วยนะ แค่นี้อีคิวเปิดเสื้อมา นี่เลือดซิบหมอบอกทนายถ้ามีแผลอีกอันนึงน่ะ เย็บไม่พอแล้วนะ หลังมันเวอะหวะ หมดแล้วนะเนี่ย มีคนแทงข้างหลังกรีดข้างหลังเปิดเสื้อมานี่เลือดซิบเลยนะเนี่ย คดีนี้เนี่ยเรา ยืนยันหรือยังว่ารับหรือไม่รับ ทนายก็ตอบว่ารับหรือไม่รับผม ไม่พูดมันเป็นอะไรที่ถ้าพูดจะซ้ายหรือขวามันเป็นการผูกมัดตัวผม เพียงแต่ว่าง่ายๆคือไม่ได้ รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าในมุมมองน่ะทนายสมเกียรติอย่างที่พูดไปก็คือคดีนี้มันก็คดี นี้มันต้องมีทีมงาน ถึงแม้ทนายท่านใหม่ที่มาจากสุรินทร์หรือมาจากไหนก็ตาม จะเป็นทนายเกษมที่นั่งอยู่นี่หรือทนายอุปโลกก็ตาม หัวหน้าฝ่ายกฎหมายอุปโลกก่อนนะครับก็คือมันต้องเป็นทีมเพราะงานมันเยอะมาก และที่สำคัญน่ะอะไรครับงานนี้มันผ่านการเดินทางมา มากกว่า600วันถ้าทนายคนแรกที่รับงานมีเวลา600วันในการเตรียมตัวการต่อสู้ ของลุงพล จะแน่นขึ้น แต่อยู่ดีๆเนี่ย มันเหลือเวลาอยู่ไม่กี่เดือน แล้วหลังจากนี้ การบ้านหนักไหม หนัก ถ้าใครจะรับทำคดีนี้ต้องทิ้งคดีอื่นให้หมด คือมันไม่มีเวลาที่จะ ไปจับจ่าวเรื่องอื่น มันนับถอยหลัง แล้ว 9 8 7 6 5 มันไม่มีเวลาแล้วเพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้ขอให้ลุงพลแล้วก็ทีมทนายชุดใหม่ ต้องตระหนักเรื่องเวลานี้ ให้ดีโดยเฉพาะเขาย้ำว่าวันที่31จะต้องยื่นคำร้องคำแถลงเกี่ยวกับพยาน